สวัสดีค่ะแจ็คกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะนุ่นค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ ก็มาในรายการ AsiaCare Channel ค่ะ ที่เรามี AsiaCare Channel เนี่ยเนื่องจากเราอยากให้ท่านผู้ชมนะคะที่ใช้รถนะคะอยู่เป็นประจำเนี่ยได้ทราบว่าจริงๆแล้วท่านสามารถดูแลรถของท่านได้ยังไงบ้างนะคะ ให้เหมือนกับเป็นรถใหม่ โดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนรถทุกๆ 3 ปีนะคะ หรือว่าคิดว่ารถมันหมด warranty ศูนย์แล้วเนี่ยเปลี่ยนดีกว่า
แล้วก็อยากให้ข้อมูลนะคะว่า warranty นะคะที่เป็น warranty รถยนต์หลังจากที่รถหมดจากของผู้ผลิตแล้วเนี่ยเขา warranty ยังไง
ก็คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยค่ะเวลาที่เราออกรถจากศูนย์ป้ายแดงเนาะเขาจะมีการ warranty ศูนย์คือการรับประกันของศูนย์มา
เขาก็จะมีความคุ้มครองที่ 3 ปีใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็มีเพิ่มเข้ามาเป็น 5 ปีแบบนี้ค่ะ
5 ปี
warranty หรือประกันอะไหล่รถยนต์นะคะก็จะเข้ามาต่อนะคะไม่ว่าจะเป็น 3 ปีหรือ 5 ปีก็ตามจากผู้ผลิต
พูดง่ายๆก็คือ3ปีแรกหรือแสนกิโลเมตรแรกเนี่ยจะเป็นการรับประกันของผู้ผลิตของโรงงานผู้ผลิตอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่ายี่ห้อไหนเจ้าไหนที่ตอนนี้มีโปรโมชั่นรับประกันถึง5ปีนะคะ150,000 กิโลเมตรเนี่ยปีที่4ที่5ก็คือการใช้บริษัทประกัน warranty ผลิตภัณฑ์ warranty เนี่ยเข้ามาคุ้มครองเหมือน AsiaCare Warranty นั่นเองค่ะ คุ้มครองของ AsiaCare Warranty นะคะมีให้เลือกด้วยกันหลายระดับเริ่มต้นตั้งแต่บรอนซ์นะคะคุ้มครองหลักๆเลยก็คือเครื่องกับเกียร์นะคะเพิ่มขึ้นมาก็มี silver นะคะนอกจากมีเครื่องมีเกียร์แล้วเนี่ยก็ยังมีระบบอื่นๆระบบไฟฟ้านะคะเข้ามาช่วยด้วยนะคะนอกจากนั้นสูงสุดคือระบบโกเนี่ยจะคุ้มครองไปถึงกล่อง ECU ระบบปรับอากาศนะคะและอื่นๆอีกมากมาย
แล้วก็อายุที่ลูกค้าซื้อได้ก็คือเลขไมล์ไม่เกิน
รถ
200,000 ก็คือลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้ง 3 แพ็กเกจเลย
ทั้ง 3แพ็กเกจเลยก็คือรถยังไม่เกิน10ปีก็สามารถมี warranty ได้แต่ไมล์ต้องไม่เกิน 200,000 กิโลเมตรนะคะ ต้องบอกก่อนว่าถ้ารถที่นำเข้าโดยผู้ผลิตเนี่ยก็คือมีศูนย์บริการเขามีอะไหล่ที่จะซ่อมได้อันนี้เรารับนะคะแต่ถ้าเป็นรถนำเข้าที่จด32เป็นรถนำเข้าที่ไม่มีศูนย์บริการทั่วประเทศไม่สามารถซ่อมได้ทั่วประเทศอันนี้เราจะไม่สามารถรับเข้า warranty ได้เนื่องจากว่า warranty ของเราเนี่ยคุ้มครองที่ศูนย์บริการยี่ห้อนั้นๆทั่วประเทศค่ะ ลูกค้านำรถเข้าไปที่ศูนย์บริการที่ใกล้ลูกค้าที่สุดที่ลูกค้าสะดวกที่สุดนะคะและแจ้งช่างที่ศูนย์บริการว่าขอใบเสนอรายการซ่อมนะคะเราก็ขอให้ทางศูนย์บริการเนี่ยช่วยส่งใบเสนอราคาซ่อมเนี้ยมาที่แผนกเคลมของเราเจ้าหน้าที่เมื่อได้รับข้อมูลแล้วก็จะทำการพิจารณานะคะว่าอะไรและความเสียหายอยู่ในความคุ้มครองหรือไม่เพื่อที่จะตอบกลับศูนย์บริการเพื่อแจ้งลูกค้าอีกครั้งหนึ่งค่ะบอกตรงๆเลยว่าราคาเริ่มต้นนะคะที่วันละ22 บาทเท่านั้นเองค่ะ
และใน warranty ของเรานะคะไม่ได้คุ้มครองเฉพาะแค่อะไหล่ที่เสียหายนะคะเรายังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้าค่ะตลอด 24 ชั่วโมงนะคะตลอดระยะเวลารับประกัน
อยู่ในรถล็อกรถโทรเรียกความช่วยเหลือฉุกเฉินของเรารถไซต์นะคะสามารถไปยกรถแล้วก็สไลด์รถของ คุณผู้ชมเพื่อที่จะนำเข้าไปที่ศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุด แล้วก็ดำเนินขั้นตอนการเคลมได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ของเรา www.asiacare- นะคะ warranty.com หรือ add line at นะคะที่ @asiacarewarranty เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยค่ะ
วันนี้ AsiaCare Channel ค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแจ็คกี้
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ